น้ำ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้
แดบ
คนมักขนมเส้นนะพี่น้อง ก็มากินขนมเส้นคือเก่าหรอค่ะ
แดบ
แซ่บสั้นมาดีว่า แซ่บแซ่บแซ่บไปถึงสวง
แดบ แดบแดบ
หลายแพ็คอยู่ค่ะมื้อนี้ น้ำยาอะไร สามแพ็คค่ะ
เต็มปากแก เต็มปาก
อืมอืมอืมเดี๋ยวตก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 
เต็มปาก
ใส่น้ำยา ป่าตีนไก่คือเก่าหรอค่ะ กินได้ก็บ่อันยำบ่ง่ายคืออัน ตีนไก่ดอกคืออันน้ำยาขนมเส้นคือขนมเส้นดอกพี่น้อง ผู้ใดผู้กะ กองเอาคือเก่าค่ะ ว้ายอย่าไปคั่นแห้งแล้วมันเป็นไง
อุ้ย
พี่น้อง นี่ออกตามเคย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ตอนนี้
อันใดลูก มันสิเผ็ดเด้อีล่ะ
เจ็บตัวเจ็บมือ
อืม อืม มื้อนี้นัวกว่ามื้อไหนพี่น้อง
เจ็บ อ่ะ ออกนะ
ไปล้างไปล้างไปล้างในน้ำไปไปลกไปลกไป ลงไปล้างในกะละมังไป อืมพี่น้องเอ้ย อืม หัว เฮ็ดคำปูเฮ็ด มันกลมกล่อม ทั้งแซ่บทั้งหอมทั้งหวาน
โอ้
อืม
ใจ
มาจ้ามาจ้า พี่น้อง กินง่าย ยำก็ไม่ได้ยำพี่น้องอู้กินง่ายอะไรไม่เท่านี้ละมาพี่จ้า กินย้ำว่าบ่เผ็ดมีทั้งจมูกกี่ตาพี่น้อง หู ผมก็อาบน้ำแล้วเผ็ดแล้วอาบน้ำแล้ว
จ้า จ้า
จ้า
จ้า
ตื่นขึ้นมาเมื่อว่าจะบ่ยากก็ยากพี่น้อง
จ้าจ้า
เอาหมดเสร็จสวยเพี้ยนไงเมื่อไรก็ได้
เจ็บ
ให้แล้วเรียกอืมอย่านัวเถอะ
เจ็บนะ เจ็บนะ
น้ำยาหลายๆมื้อนี้น้ำยาอะไร
เจ็บ
อืม
เจ็บจัง
ตัวหน่อยนั่งข้างหลังแจ๊บๆ อืม
อีจ้าจ้า
เรียกว่าน้ำยากะทิพี่น้อง แล้วก็ผู้บ่มักกะทิไหม แล้วผู้บ่มักกะทิ ว่าเฮ็ดกะทิ มันมันแซ่บเบิ่งกินเบิ่งแต่ว่ากินแล้วยายคำพู้กินแล้วมันมันเลี่ยนพี่น้อง กินก็บ่ได้หลาย ก็คือ น้ำยาป่าเขา น้ำยาป่าเนี่ยกินได้หลาย นัวก็นัว เส้นมันงามหลายพี่น้อง เส้นบ่มีกูดมีขาดพี่น้องเอ้ย ส่วนตักบ่ได้พี่น้องก็ลุยออกก็ลุยออกหน้าหลัง มาจ้ะเที่ยงพอดี
เจ็บปะ
เห็นไหมว่าจะมากินน้ำ แจ้งปู่เห็นแล้วแล้วว่ามันห่อนอยู่ ก็เลยไปอาบน้ำ
เออเจ็บปะ
ก็อยู่คนเดียว
จ้า จ้า บัวนะ เจ็บนะ
เหลือความกิน มันใกล้กันได้พี่น้อง มันกินมันขาย บ่ขายกินขายบ่ขายกินไม่พี่น้องกั้งกระดูกข้างขวา อืม
เจ็บปะ เจ็บปะ จ้าเจ็บปะ
<coughs> แบบจ้า
เจ็บจ้ะ
จ้า
เจ็บปะ
ดีแซ่บบ่คะน่ะ
เลย
หวานกินยำทั้งจมูกทั้งจิตตาทั้งสร้างจมูก โอ้ย มาสั่งมาตีพี่น้องก็มันกระเลดออกมาเนี่ย จะตามไม่ได้บ่สิว่าเด้ ธรรมชาติเลยพี่น้อง มาว่ากัน
เยอะ
กระดูกมันบ่เป็นแนวอื่นดิพี่น้อง
ตัวจ๋า ทำอะไรอ่ะ ทำจุ้งเหรอ
อืม งูที่กระบูปากเป็นนี่พี่น้องแซ่บดีเด้อ
ทำอะไรอ่ะ
แซ่บอะไร
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
แซ่บเลย
ตัว ทำอะไรอ่ะ
อืม
ทำอะไรอ่ะโอ้ย เนี่ย
คนมักขนมเส้นพี่น้อง บ่กินเรื่องอื่นดอก กินแม่ขนมเส้นละ เป็นไรมือ หึ มารยาท สั่งหดใส่กล่อง <laughs> ไปตัดออกแล้ว ลงปิดคลิปพี่น้อง คลิปทุเรศเฟด เฟดเพิ่มไปได้เลย เพราะมันอ้วนแล้วปฏิพี่น้อง มันกินหลายติ กินหน่อยก็อ้วน สู่ทั้งใดดีกะสู่ทั้งใดก็ได้สั่งหวนพี่น้องกินหลายซะ เพราะว่ากินหน่อยก็อ้วนคือเก่าอยู่ไหมกระเทือนก็ บ่พอดีเป็นไรกินแม่นหลายซะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อ้วนเฮ็ดได้แล้วพี่น้อง มันกินกระหอกกับฮ้อนคือเพิ่นบ่ได้พี่น้อง เอ้าชอบคลิปนี้ก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยยายคำพูด้วยค่ะ ช่องยายคำพูพาเลาะพาแซ่บช่อง YouTube ด้วยค่ะเข้าไปใน YouTube เข้าไปใน YouTube แล้วก็ กดคำว่า ยายคำพูพาเลาะพาแซ่บ เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาแล้วก็กดติดตามได้หันกดทีเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เพราะไม่ได้กดดูดอก ก็ค่อยกดใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มาใส่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อมีการแจ้งเตือนพร้อม เพื่อจะคลิปใหม่ๆที่ติดตามมาพี่น้อง กินเมื่อไรก็แซ่บเมื่อนั้นพี่น้อง มันเป็นน้ำหอมมักคือเป็นน้ำหยัง เหนียวห้องกันครับผมกองเขาด้วยพี่น้อง เป็นน้ำหอมมักถึง กินง่าย ลืนง่ายหยำง่าย เท่าแล้ว อืมน้องมาดีว่ากันหยำง่ายสั้น หยำง่าย บ่ได้เคี่ยวบ่ได้ นั่นบ่ได้คายเขียวบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง คลิปนี้ก็ยายคำพูก็ ขอลงไปซ้ำ